พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจ
ครับเรายังคงอยู่กันที่ตลาดพระเครื่องพีเซ็นเตอร์จังหวัดปทุมธานีครับและสำหรับช่วงนี้นะครับไปจนถึงจบรายการนะครับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของพระเครื่องก็ดีนะครับพระบูชาก็ดีวัตถุมงคลก็ดีนะครับห้ามพลาดเลยนะฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบในส่วนของวัดสะพานสูงครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังก็ดีนะครับพระบูชาก็ดีของวัดสะพานสูงกันครับกับร้านรุ่งไพศาลครับขอเชิญพบกับคุณสุทธิครับสวัสดีครับพี่สุทธิครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่สุทธิฮะ
ครับ
วัดสะพานสูงผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยคงจะตาลุกวาวนะฮะแล้วก็คงอยากจะรู้แต่ว่าก่อนที่เราจะพูดคุยถึงตรงนี้ถามก่อนเลยครับพี่ว่ามาเป็นส่วนหนึ่งของตลาดแห่งนี้นานหรือยังฮะ
ผม มาเป็นส่วนร่วมตลาดนี้ประมาณช่วงก่อนน้ำท่วมอะครับ
ครับ ครับผมอ๋อแล้วก่อนหน้านั้นพี่สุทธิมีร้านอยู่ที่ไหนยังไงบ้างฮะ
ก่อนน้ำท่วม ก่อนหน้านั้นผมจะอยู่ที่ปากเกร็ด
ครับผมอ๋อ
ครับเป็น ร้านค้าข้าวแล้วก็เปิดให้เช่าบูชาวัตถุมงคล
ครับ อ๋อไปด้วยควบคู่กันไป
สายวัดสะพานสูงด้วย
ครับแล้วทำไมถึงได้มาเปิดที่นี่เป็นเพราะอะไรที่นี่มีอะไรดีถึงได้มาที่นี่ฮะ
อ๋อที่ตลาดพีเซ็นเตอร์
ครับ
ถ้าคนสะสมพระเครื่องก็จะรู้กันว่า
อืม
จะต้องมาเดินเช่าหาบูชาที่ตลาดแห่งนี้
ครับครับ
ซึ่งถือว่าเป็นตลาดหลักในโซนย่านตะวันตกนี้ครับ
ครับ คือใหญ่ที่สุดว่างั้นเนี่ยฮะ
ใหญ่ที่สุดนะครับ
ครับผมเป็นไงคือมาอยู่ที่นี่เนี่ยตั้งแต่หลังน้ำท่วมจนถึงปัจจุบันนี้ดีไหม
ก็ดีครับก็ดีครับ
ครับผม
ก็ดีครับ
คนเดินเยอะนะฮะ
คนเยอะคนเยอะขึ้นแล้ว
ส่วนใหญ่เป็นคนหน้าเดิมๆขาประจำหรือว่ามีคนหน้าใหม่ๆเข้ามาด้วยฮะ
มีครับมี
ครับ
ต่างจังหวัดก็มีเยอะต่างจังหวัดก็มีเยอะ
อ๋อครับ ครับคือตรงเนี้ยเป็นคิวรถด้วยนะที่จะไปต่างจังหวัดคือใครก็อาจจะลงรถแล้วก็แวะเข้ามาดู
แล้ว ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเอาละครับตอนนี้ที่ร้านเนี่ยเน้นในส่วนของ
ครับ วัดสะพานสูงเป็นหลัก
วัดสะพานสูงทำไมถึงเน้นวัดสะพานสูงเป็นหลักฮะ
ครับ ผมเป็นคนปากเกร็ด
ครับผม
แล้วก็เริ่มตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ
ครับ
ที่มาจากเมืองจีนนะครับก็มีโอกาสแล้วก็ไปทำบุญอยู่ที่วัดสะพานสูง
ครับผมอ๋อ
แล้วผมเองก็เช่าบูชาวัตถุมงคลวัดสะพานสูงสะสมมา
ครับ
30 ปีแล้วครับ
ครับผม
ครับ
หากพูดถึงวัดสะพานสูงเนี่ยพี่สุทธิจะนึกถึงอะไรก่อนเป็นอันดับแรกครับ
ต้องนึกถึงหลวงปู่เอี่ยม
เป็นเพราะอะไรถึงได้นึกถึงหลวงปู่เอี่ยมเป็นองค์แรกครับเป็นเพราะอะไร
เพราะว่า หลวงปู่เอี่ยมท่านเป็น เจ้าวาดวัดสะพานสูง
ครับ
ตั้งแต่โบราณนะครับ
ครับ
ตัวหลวงปู่อ่ะท่านอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 2นะครับแล้วก็กิจยาคมหรือว่าพุทธคุณในพระเครื่องหรือเครื่องรางของหลวงปู่ก็เป็นที่ชื่นชอบ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่แพร่หลายทั่วประเทศ
ครับผม
เพราะฉะนั้นคนปากเกร็ดเองเนี่ยก็จะนับถือหลวงปู่เอี่ยมเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับก่อนที่จะมาคุยกันอย่างจริงๆจังๆตรงนี้ถามก่อนเลยว่าพี่สุทธิ
ครับ
ชื่นชอบพระเครื่องมานานหรือยัง
ประมาณ30 ปีนะครับ
โอ้โหคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชอบเกิดจากอะไรครับพี่
สมัยก่อนผมเคยเรียนเกี่ยวกับงานช่างกลนะครับเรียนช่างกล
ครับผมอ๋อครับครับผมครับ
นะครับ แล้วก็ไปฝึกงาน
อ่า
ที่บ้านของอาจารย์เขาเป็นโรงหล่อ
ครับ อ๋อ
มันก็เลยเป็นประกายว่าเราได้ทำแบบพิมพ์ทำอะไรต่างๆนะครับ
ครับครับซึ่งเป็นโรงที่หล่อพระเหรอครับหรือว่าไงครับ
เป็นโรงหล่อพระครับไปฝึกงาน
อ๋อครับผมครับครับครับ
ครับก็ได้ช่วยทางโรงงานทางอาจารย์นะครับแล้วทำเกี่ยวกับเรื่องการหล่อพระปั๊มพระอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีความสนใจ
อืม ครับ ครับโอ้ย โอ้อย่างงี้พี่สุทธิก็มองพระขาดเลยเนี่ยเพราะมองลึกไปถึงกระบวนการผลิตเลยถูกไหมครับ
ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะใช้เทคนิคการผลิตนะครับในการพิจารณาพระปัจจุบัน
ครับ อ๋อ โอ้โฮงั้นดีเลยพี่งั้นถ้างั้นวันนี้นะในระหว่างที่เราคุยทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะพี่เวลาที่สอดแทรกเกี่ยวกับวิธีการดูเนี่ยอยากให้พี่สุทธิเน้นในส่วนของกระบวนการสร้างที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมนะครับเพราะสิ่งพวกนี้เป็นวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้นะครับเอาละครับเริ่มมาที่องค์แรกก่อนเลยครับ
ใช่ครับ ครับ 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 ได้ครับได้ครับ ครับ ครับ
องค์ไหนก่อนดีครับพี่
เอาหลวงปู่เอี่ยมก่อนก็ได้ครับ
ครับผมเชิญเลยครับเป็นไงบ้างครับ
พระองค์นี้คือพระหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์พนมมือ
ครับผม
นะครับ เป็นพระที่สร้างด้วยเนื้อผงชัน
ครับ
แล้วก็จุ่มรัก
ครับเนื้อผงชันคืออะไรครับ
จุ่มรัก เนื้อผงชันชันยาเรือเนี่ยนะครับ
ครับอ๋อ
แล้วก็ผสมผงพุทธคุณ
อา ครับผม
ครับแล้วกดในแม่พิมพ์พระ
ครับผม
พระองค์นี้จะมีแม่พิมพ์ด้านหน้า เพียงแบบเดียว
ครับผมที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ
นะครับ ใช่ครับด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆนะครับเรียบ
ครับ เรียบคือเรียบตรงๆหรือบุ๋มๆลงไปครับ
ๆส่วนใหญ่จะเรียบมีรอยปาด
อ๋อครับผมอ๋อมีรอยปาดครับผมปาดด้วยอะไรครับไม้
นะครับเรียบแบบมีรอยปาด ครับ นี่ เข้าใจว่าน่าจะเป็นตอกเป็นอะไรครับเพราะบางองค์ก็จะปรากฏรอยบ้าง
ครับผม อ๋อบางองค์ก็ไม่มีใช่ไหมครับอ๋อครับผม
ให้เห็น ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า องค์พระจะจุ่มรักทับไปอีกที
ครับผมอ๋อพอเสร็จก็จุ่มรัก
ครับ แต่ว่าในบางครั้งเราก็เคยเจอนะครับที่บางองค์เนี่ยเป็นสองหน้า
อ๋อ
หมายความว่าเอาด้านหน้าสององค์มาประกบกัน
อ๋อคือพระสององค์มาประกบเป็นองค์เดียวกัน
ครับ ใช่ครับ
อันนั้นคือเกิดจากที่วัดทำหรือว่าคนเขาไปทำกันเองครับ
หลวงปู่ครับหลวงปู่ทำ
อ๋อหลวงปู่ทำเพราะอะไรครับ
หลวงปู่ทำ แล้วก็แจก ตรงนี้ไม่ทราบเหมือนกันแต่คิดว่า
ครับ
น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานพุทธศิลป์
ครับผมอื
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มครับ
เป็นสองหน้าซึ่งปัจจุบันเนี่ยในวงการที่สะสมพระปิดตาก็จะเป็นที่รู้ดีว่าพระปิดตาพิมพ์พนมมือหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ครับ ครับ
ก็จะมีพิมพ์หน้าเดียวกับพิมพ์สองหน้า
พิมพ์สองหน้าเยอะไหมครับพี่
ค่อนข้างพบน้อยครับพระพิมพ์นี้
ครับผมไอ้อย่างงี้คนที่เขามีพิมพ์หน้าเดียวสององค์แล้วเข้ามาประกบกันแล้วไปแบบบอกว่าเนี่ยเป็นพิมพ์สองหน้าได้ไหม
ครับ
มีวิธีการดูไหมว่าดูยังไง
ไม่เหมือนครับ
ดูยังไงครับ
ไม่เหมือน
ที่มาจากวัดเดิมๆที่เราจะรู้ว่าเนี่ยคือพิมพ์สองหน้าที่มาจากวัดเดิม
เนื้อหาตอนขั้นตอนการสร้างนะครับหลังจากกดพิมพ์พระได้แล้ว
ๆครับผม
เนื้อหายังไม่แห้งพอเวลาประกบกันนะครับมันก็จะมีความสนิทคือเนื้อประกบติดกัน
ครับผมอ๋อ ครับ อา ครับโดยที่ไม่ต้องใช้อะไรเป็นตัวประสานเลยถูกไหม
ครับ ที่ผมเจอไม่เจอว่ามีตัวอะไรประสานแต่ก็ติดแน่นนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อชัน
อา ครับผมอา ครับผม ครับผม
ข้างใน
นี่คือตอนนั้นเนื้อเขายังไม่แห้งดีครับพอติดปุ๊บก็เป็นเนื้อเดียวกันอันนี้คือเทคนิคนะครับคือคุณผู้ชมต้องดูให้ดีคือบางคนอาจจะเอา2องค์มาประกบอาจจะต้องใช้กาวหรืออะไรก็ตามแต่
ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอ๋อเอาละครับ
อันนี้ถ้าสององค์ประกบเนี่ยมันจะเป็นได้ยากเพราะว่าพระทุกองค์หลังจากถอดพิมพ์พระออกมา
อืม อือฮึ ครับ
จะต้องจุ่มรัก
ครับผม
จีนสมัยก่อนจุ่มรักจีนบางๆถ้าเอาสององค์มาประกบเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
ลักมันจะไม่สนิทองค์พระจะไม่แนบติดกัน
ครับผมนี่เอาละครับในส่วนของวิธีการดูแยกแยะของแท้ของเทียมดูยังไงบ้างฮะ
ครับ ส่วนใหญ่จะดูที่พิมพ์ทรงเป็นเกณฑ์ก่อนครับ
ครับผม
ถ้าเราดูพิมพ์ทรงผ่านก็หมายความว่า ประตูด่านแรกผ่าน
ครับ
เราก็จะมาดูเนื้อหาสาระขององค์พระ ครับ
อืมครับ
ก็จะเป็นเนื้อผงชันบางครั้งถ้าใส่อยู่ในตลับนานๆเปิดฝาตลับออกมาจะได้กลิ่นชันเลยครับ
อ๋อยังอยู่
ซึ่งพระมีอายุเป็นร้อยปี
อ๋อแต่ก็ยังมีกลิ่นอยู่นะครับ
ก็ยังมี จะได้กลิ่นสักแวบหนึ่งก่อนนะ
ครับผมครับครับ
ครับ
หากพูดถึงพิมพ์ทรงเนี่ยคือผมอะเข้าใจคุณผู้ชมนะว่า เอาแม้แต่กระทั่งตัวผมอะ
ครับ
พระปิดตามันเหมือนกันหมดเลยพี่
ครับ
ดูยังไงถึงจะรู้ว่าเป็นพิมพ์ทรงของหลวงปู่เอี่ยม
พิมพ์พนมมือของหลวงปู่เอี่ยมให้สังเกตว่าด้านหลังเรียบนะครับเขาตัดแล้วมันจะมีครีบ
ครับ อืม
ส่วนลักษณะของเศียรคือบริเวณด้านบนขององค์พระเศียร
ครับเนี่ย ครับผม
จะโค้งมนฮะเหมือนตัวลักษณะเหมือนตัวยูคว่ำครับ
ครับผมอ๋อ
แล้วก็การพนมมือขององค์พระนะครับ
ครับ
มือปกติเนี่ยพระปิดตาก็จะปิดที่ตาปิดที่หน้านะครับแต่ว่าพิมพ์พนมมือหลวงปู่เนี่ยจะเอียงไปทางขวามือ
ครับ ครับผม ฝั่งนี้ถูกไหมฝั่งนี้
ถูกครับถูกครับจะเอียงไปขวามือนิดนึงแล้วก็จะเป็นสัน
ครับผมอ๋อ ครับ
ถึงจะเรียกว่าพิมพ์พนมมือ
เป็นสันขอโทษนะฮะ
ครับ
คืออันนี้ผมไม่ได้เลียนแบบนะขออนุญาตนะคุณผู้ชมคือ
ครับ
ปกติพระปิดตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่แต่อันนี้เขาจะเอียงไปอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเป็นสันนี่คืออย่างนี้ถูกไหม
ใช่ถูกครับเป็นสันนูนขึ้นมาใช่ครับใช่ครับเป็นสัน
คือไม่ได้เรียบอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะ อ๋อโอเค อื
ลักษณะการวางมือเหมือนกับว่า
ม ครับ
บนแนวข้อศอกนี่ครับ
ครับผม
จะเป็นเหมือนกับตัววีครับอย่างเงี้ยถ้าเราสังเกตจะเห็นเป็นร่องตัววี
ครับ อ๋อ
ด้านข้าง
อ่ะเอาละครับดูกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับแล้วก็แข้ งขององค์พระ
ครับ
เราจะเห็นสันของแข้งเนี่ยครับซ้อนกันเป็นเส้นขนานสองเส้นชัดเจน
ครับผม
ครับ
นี่คือพิมพ์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
นี่คือพิมพ์ของหลวงปู่เอี่ยม
เอาละครับโอ้โหชัดเจนมากครับพี่
ซึ่งวัดสะพานสูงครับพิมพ์พนมมือเนี่ย
ครับ
มันก็จะมี ของหลวงพ่อทองสุข
ครับ
แกะล้อพิมพ์หลวงปู่เอี่ยม
ล้อพิมพ์ครับแล้วมีความต่างตรงไหนฮะ
แต่พระจะออก ต่างกันที่พิมพ์
อ่ะต่อเลยฮะมาดูเลยฮะครับผม
คือพระองค์นี้ คือพระองค์นี้
อ๋อครับผม
ครับ ถ้าเราเห็นจากองค์พระด้านหน้าจะมองเห็นครับว่าลักษณะของมือที่ปิดหน้านะครับปิดตา
ครับ ครับผม
ก็จะแตกต่างกันใช่ครับ
เอียง ครับผมเอียงไปอีกด้านหนึ่ง
องค์ ใช่ครับองค์ก็จะเล็กกว่ากันนิดนึง
ครับ อืม
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าช่วงท้องเนี่ยจะนูนกว่าอีกองค์หนึ่ง
ก็จะต่างกันใช่
นะครับ
ส่วนเนื้อหาสาระเนี่ยถ้าคนไม่เคยเห็น จะค่อนข้าง สังเกตได้ยากหน่อยเพราะว่าเนื้อหาสาระก็จะเป็นชันเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
อืมครับด้านหลังนะฮะ
แต่ด้วยอายุของรักก็จะต่างด้านหลังเรียบเหมือนกันมีครีบเหมือนกัน
เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมดูเป็นเกณฑ์นะคือองค์ที่แล้วเราปิดด้านหลัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าด้านหลังขององค์ที่แล้วนะก็ลักษณะประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
แต่ก็ไม่ต้องกลัวเช่าบูชาผิดนะครับเพราะว่าพระปิดตาพิมพ์พนมมือของหลวงพ่อทองสุขนะครับ
ครับครับผม ครับ
ก็พบน้อยจริงๆ
อืม
ผมสะสมพระมา30 ปีเจอ5 องค์เองครับ
ครับ โอ้โห
พระสร้างปี90
จำนวนการสร้างตอนนั้นเขาสร้างเยอะไหมครับ
ผมเข้าใจว่าไม่น่าเยอะเพราะว่าหลวงปู่กลิ่น
อืม
มรณภาพปี90ต้นปี
ครับครับผม
ปลายปี หลวงพ่อทองสุขขึ้นเป็นสมภาร
ครับ
เริ่มกดพิมพ์พระแจก
ครับผม
ลูกศิษย์นะฮะศิษย์ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปี
อ๋อ อ๋อ
91ถึงจะกดพิมพ์
ครับ
เพราะว่าได้รับพัดแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสก็กดพิมพ์เป็นพิมพ์สะดือจุนคือพระองค์นี้
อ๋อ ครับผมองค์นี้นี่
ซึ่งพิมพ์มันต่างกันเพราะฉะนั้นพระพิมพ์พนมมือหลวงพ่อทองสุขจะน้อย
ครับผม ครับผมอืม
ส่วนพระพิมพ์ สะดือจุนของหลวงพ่อทองสุขปี 91หรือรุ่นแรกเลยครับจะค่อนข้างเจอเยอะหน่อย
ครับ ครับ ครับ
ครับ
จะไปเลยครับรุ่นนี้เป็นไงครับดูยังไงครับความพิเศษดูตรงไหนยังไงเนื้อหา
พิมพ์ องค์พระก็จะดูแลดูว่าเป็นเหมือนตะภาพมากกว่าครับ
ครับ อืม ครับผม
ดูอ้วนล่ำมากกว่า
ครับ
พิมพ์พระมีพิมพ์ด้านหลัง
ครับ
ครับแล้วก็บริเวณท้องก็จะพบสะดือปูดขึ้นมาครับ
ครับผม ดูด้านหลังก่อนนะครับ
ครับ
เนี่ย ครับด้านหลังมีจุดอะไรสังเกตไหม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเนื้อผง
ครับ
ยุคแรกๆปี91จะเป็นเนื้อผงแล้วก็จุ่มรัก
ครับ
ก็ดูความเก่าของรักที่จุ่มดูว่าเป็นเนื้อผงแต่ถ้าเป็นปี 92 93ก็จะเป็นเนื้อน้ำมันมากขึ้น
อืมเป็น แล้วครับ อืม ครับผม
ครับ
แล้วคราบขาวๆที่เราเห็นอยู่นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือความแห้งของรักที่เขาแห้งแล้วก็อาจจะมี
ครับ อ๋อ
เหมือนกับว่า
การเก็บรักษาเหรอครับ
ถูกต้องครับ
ครับผม คือไม่จำเป็นว่าจะต้องขึ้นขาวทุกองค์นะ
ไม่จำเป็นครับบางองค์ไม่จุ่มรักก็มี
ไม่จำเป็น ครับผมอ๋อครับนี่
ครับแต่ต้องสังเกตว่าพิมพ์คมต้อง
สะดือจุนเห็นชัดเลยนะครับ
พิมพ์
อืม
องค์พระต้องชัดครับ
ต้องชัด
แล้วถ้าจุดสังเกตจริงๆพระพิมพ์นี้จะต้องเจอหู
ครับ ครับผม
เวลากดพิมพ์พระสองหน้าครับหน้าหลังแล้วก็จะตัดด้วยข้างตัดข้างออกนะครับเป็นขีดจะตัด
อะฮะ ครับผม ครับ
พระรุ่นนี้จะเหลือหูครับวิธีสังเกต
ๆอ๋อเนี่ย
ถ้าเราเจอว่าตัดแล้วหูไม่ปรากฏเนี่ย
ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะไม่ใช่ตัวจริง
ครับผม
ครับ
ยังมีกลิ่นอยู่ไหมองค์นี้
อันนี้ไม่มีกลิ่น
ลองได้ไหม ไม่มีแล้วเหรอครับครับผมอืมครับผม
ครับเป็นเนื้อผงจะแห้งไป
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับแหม
นี่หลวงปู่เอี่ยมอีกองค์
ยังมีที่น่าสนใจอีกเยอะแยะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมากันครับพักสักครู่เดียวครับ
ครับ แล้วเวลาการม้วนนะถ้าตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม จะรูค่อนข้างเล็กมากครับถ้าเราส่องเนี่ยแทบจะไม่เห็น แสงที่ทะลุด้านหลังเลยครับ
ครับผมอืม
รูจะเล็กมากเลยครับ
ครับผม
แล้วก็วิธีการสร้างท่านคือ
คือเหมือนกับว่าท่านม้วนแน่นม้วนครับผม
มันแน่นมากครับม้วนแน่นมากรูเล็กมากครับเชือกที่ร้อยแฝนปกติปัจจุบันบางเส้นเนี่ยจะร้อยไม่เข้าเลย
ครับผม ครับ
ครับรูเล็กมากแล้วก็ ม้วนเสร็จก็ถักเชือก
ครับ
ครับถักเชือกแล้วก็พอกผงด้วยพระปิดตาผงพระปิดตานะครับ
อืมครับ
นำมาพอกแล้วก็จุ่มรักอีกที
นี่
จะมี3พิมพ์3 เหรียญครับ
ครับผม พิมพ์นี้เป็นไงครับ
พิมพ์นี้เส้นยันจะหนาหน่อย
ครับผม
แล้วก็พิมพ์องค์กลางนะครับเส้นยันก็จะเล็กหน่อย
ครับ ครับผม
ครับแล้วองค์ด้านขวานี่เส้นยันเนี่ยจะ
ครับ
ตัวยันจะใหญ่หน่อยแล้วก็จะมีอุณาโลมตัวใหญ่
ใหญ่ ครับผม
ครับแล้วมีตัวนะเพิ่ม
ครับความนิยมนี่แบบไหนนิยมที่สุดครับ
ขึ้นความนิยมพอกันแต่ว่าอยู่ที่ความหายากความหายากจะเป็นตัวกำหนดสนนราคาเช่าบูชา
อยู่ที่ความสวย อ๋อ ครับผมครับผมอืม
อย่างเหรียญนี้นะครับ
ครับ
ค่อนข้างที่จะหายากพบจริงประมาณ10เหรียญ
ครับ โอ้โฮ
ครับเพราะฉะนั้นเหรียญก็จะค่อนข้างมีราคาสูงหน่อย
ครับ ครับผมครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา